มื้อนี้ว่าสิเปิดสามโคมกับตัวหนึ่งเจ็ดตัว แม่ใบเฟิร์นจ้ะ
แม่ใบเฟิร์น
จ้ะแม่ใบเฟิร์น
ความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ความสูงเราร้อยสี่สิบแล้ว
ลูกแรกลูกสองขาท้องแล้วจ้ะ
ลูกลูกตัวที่แรกสิเนี่ย
จ้าลูกแรกลูกของเบิ้มจ้ะ
ลูกนี่
ชื่อแม่วันทอง
แม่วันท้องความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
ความสูงแล้วร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ร้อยสี่สิบสองเนาะ
รับประกันร้อยสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดจ้ะ
ความสูงร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
เป็นควายแข้งขาใหญ่ แม่ลูกลูกตัวแม่ตัวเนาะ
จ้า
ลูกตัวแม่
สายฝนจ้ะน้องสายฝนจ้ะ
สายฝน น้องสายฝนความสูงแล้วเดี๋ยวแม่
ร้อยสี่สิบสามจ้ะ
ความสูงร้อยสี่สิบสามเป็นควายแม่สาวเด้อพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อกับคุณแม่อ้อย ควายงาม อยู่บ้านฝายหินตัวเนาะแม่
จ้าบ้านฝายหินตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพเฮานี่คือเก่านี่ละจ้า
มื้อนี้สิเปิดจากตัวแม่
มื้อนี้ว่าสิเปิดสามโคมกับตัวหนึ่ง
ครับ
เจ็ดตัว
มาขอโคมแรก โคมแรกนี่เราซื้อว่าจังไดแม่
แม่ใบเฟิร์นจ้า
แม่ใบเฟิร์น
จ้ะแม่ใบเฟิร์น
ความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ความสูงเราร้อยสี่สิบเราเป็นควายสายใดพุ่นน่ะ
สายอุทัยเฮานี่แหละจ้ะ
ควายสายอุทัยเบิ่งไว้บ่เข้าแล้ว ต้นต้นอยู่ กำไรกับชัด หน้าหลัง
ใส่ถุงเท้าถุงน่อง
ตาแต้ม เป็นควายแม่ลูก
แม่เขาลูก ลูกแรกลูกสองขาท้องแล้วจ้ะ
ลูกลูกตัวที่แรกสิเนี่ย
จ้าลูกแรกลูกของเบิ้มจ้ะ
ลูกนี่เป็นลูกของไอ้เบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้านจ้ะ
นี่เบิ้มพันล้านลูกสาว แล้วได้จากเดือนแล้วครับ
ลูกสาวเขาได้หกเดือนกว่าจ้ะ
ได้หกเดือนกว่าแล้ว ยังหนา
ลูกเขาย่างนางาม
ยังหนาเลย แล้วสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยเท่าใดบูเนี่ยบ่ได้วัดลูกซะแม่
ใกล้สิซ้ำแม่แล้วยังหนา
<laughs> กูนาคักแม่ลูกเขานั่นล่ะจ้ะเป็นตาเลี้ยง
แข้งขากับบักไงเบื้องไทยเพิ่นดูละบาด สิสิใหญ่กว่าแม่อยู่เด้นี่เนาะใหญ่กว่าแม่คักอยู่หางงาม
ฮะ ห่างกันงาม จ้ะห่างงามดี
นี่ตำหนิบ่แม่
บ่มีตำหนิจักหม่องควายแม่เนี่ย
เบื้องหลังเรา
จ้ะ
เป็นแม่ลูกตัวตัวแม่แล้วนี่ใส่ตะวันฉายไว้เนาะ
จ้าใช่ตะวันสายสิเข้าสองเดือนแล้วจ้ะ ผ่านแล้วตรวจได้
ของเสียกับผู้เขียว ผม ใส่น้ำเชี่ยตัวเนี่ย
จ้า
มีใบมีหลอด
รับประกันเลยจ้ะควายแม่งามแม่ แม่สดดีจ้ะ
เจ้าตะวันฉาย
ลูกเขาว่าสวยย่างบักนาเลยล่ะจ้ะ
ลูกก็ย่างนาแม่ก็ย่างนา
นะ แม่ก็สดดีนุ่มดี
ลูกมีชื่อบ่แม่
มีซื้อจ้ะ
เราชื่อว่างไดลูก
แม่วันเพ็ญจ้ะน้องวันเพ็ญ
น้องวันเพ็ญ
อ่า
แม่เราชื่อว่างไงก่อน
แม่เขาซื้อใบเฟิร์นจ้ะ
แม่ใบเฟิร์นแม่ใบเฟิร์นกับน้องวันเพ็ญนี่สิเปิดได้เท่าไหร่แม่
ว่าสิเปิดไว้สามสิบสามจ้ะ
สามแสน
สามหมื่น
สามหมื่น
จ้ะ
ไว้ใหญ่ไว้หนา อ่าง แข้งขา ลูกสาวก็ย่างนาตึ๊บเลย
แข้งขางามเหยียดดีทั้งแม่ทั้งลูกใส่ถุงเท้างามขนาด
โอ้ตัวใหญ่คักเนาะลูกเรา
ลูกอุ้ยคอจุลูเลยล่ะคอ
ทรงลูกดีแท้แม่ เบอร์โทรศัพท์ได้แม่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้า ครับไปพ้อกับโค้มที่สองเลยครับบัดมาพ้อกับโค้มที่สองบัด โค้มที่สองนี่ก็ย่างนา ไว้แม่ลูกแม่เพิ่นชื่อว่าจังไดแม่
แม่แหลมจ้ะ
แม่แรม
จ้ะออกมา
ความสูงแล้วเดี๋ยวแม่
ร้อยสี่สิบเอ็ดจ้ะ
ความสูงร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
ไว้แข้งขาใหญ่ แม่ลูกลูกตัวแม่ตัวเนาะ
จ้า
ลูกตัวแม่ ลูกลูกแล้วนี่ มีสายป่ะแม่
ลูกอะลูกลูกกลมละแต่ว่าหังมีสายอยู่จ้ะ
ลูกกลมเนาะ
จ้ะลูกกลม
ไว้แม่นางหน่อยได้ได้จากเดือนแล้วครับ
โมเมนแปดเดือนแล้วหรือ
ครับ งามอยู่ อ่องคอก็ชัดเจน หางเป็นขั้วงามงาม
ห่างดีโพด
นุ่มสีเต้า มีตำหนิป่ะแม่
มีตำหนิแม่เขาพี่ละจ้ะแม่เขามีตำหนิ
แม่เขา แม่เขามีตำหนิตัวใดครับ
จ้ะนมเขาสองเต้าจ้ะ
โอ้มีนุ่มสองเต้าเนาะ
จ้า <laughs> บางนี่ก็หาวมาเพียเขามันยังนะ
ไว้หน่อยมันมักหยอก นุ่มสองเต้าวะติ
จ้า
ตัวนี้มีตำหนินุ่มสองเต้าว่าซั่นแม่เราว่า
จ้า
นี่ก็ย่างหนาตอนนี้ใส่
สร้างอุดรไว้
สร้างอุดรไว้ ได้ เดือนกับ
สิเข้าสองเดือนแล้วล่ะจ้ะยังบ่กี่มื้อจ้ะ
ที่เข้าสองเดือนแล้ว
งามตัวเนี่ยย่างหนาใหญ่เลยล่ะ
ใส่สร้างอุดรไว้เด้อพี่น้องเอ้ย หัวเปียงรับประกัน <laughs> รับประกันจนติดว่าท่านแล้วว่า
<laughs>
ข้าวแล้ว แม่แรมลูกเราซื้อว่างไหนก่อน
แม่แหลมลูกเราซื้อชบาจ้ะ น้องชบา
น้องชบา แม่แรมกับน้องชบานี่สิเปิดไว้เท่าไหร่แม่
ว่าสิเปิดไว้ยี่สิบเก้าจ้ะ
สองแสน
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น ยังหนา แข้งขาใหญ่แต่มีตำหนิแต่นุ่มสองเต้า
เป็นตาเลี้ยงโพดควายแม่เนี่ย
ซื้อสองได้สาม คันพี่น้องเพิ่นที่มาตรวจท้องนี่ให้ตรวจบ่แม่
ให้ตรวจจ้ะให้ตรวจ
ตรวจอยู่เนาะ
จ้ะให้ตรวจ
ครับ แม่อ้อยเราให้ตรวจเบิดทุกโคมแล้วคันสิตรวจแล้วว่า ไปพ้อกับโคมที่สามเลยครับครับมาพ้อกับ แม่สาว
จ้ะ
เป็นควายแม่สาวเด้อพี่น้อง เราซื้อว่าจั่งใดแม่เนี่ย
สายฝนจ้ะน้องสายฝนจ้ะ
สายฝน น้องสายฝนความสูงแล้วเดี๋ยวแม่
ร้อยสี่สิบสามจ้ะ
ความสูงร้อยสี่สิบสามเป็นควายแม่สาวเด้อพี่น้อง สูงสี่เต้าหางก็เป็นพวกแข้งขาใหญ่ ย่างหนาตัวเนี่ย อนาคตไป ถึงร้อยห้าสิบกว่าหกสิบอยู่นี่ ควายแม่สาว ตอนนี้ท้องแล้ว
ท้องแล้วไอ้ทับไอ้เหินฟ้าน่ะจ้ะเจ้าเหินฟ้าโค้มโตจ้ะ
โคมโต โคมโตกับเจ้าเหินฟ้าเนาะ
จ้ะเพิ่นบ่ทันมีใบดอกผู้เขียวนะ
เหินฟ้าอยู่ภูเขียวนี่ตัวเนาะ
จ้าผู้เขียวนี่ล่ะทับผู้เขียว
เจ้าเหินฟ้า แล้วเป็นควายสายใดเนี่ย
สายไอ้ เพิ่นว่าสายอันหยังก็ละเพชรอุดรติ หรือสายอันหยังก็ ใหญ่ๆอุทัยอุทัย สายอุทัยใหญ่นะจ้ะ
คอบักใหญ่ ชัดเจน เป็นควายแม่นางแต่ว่าตัวบักใหญ่แล้วได้จากปีแล้วแม่
สองปีกว่าว่าซั่นเพิ่นว่าสองปีกว่า
กว่านะ โอ้ตอนนี้โค้มโตกับเจ้าเหินฟ้าอยู่ภูเขียว
เดี๋ยว
ความสูงเราก็ร้อยสี่สิบสาม
สี่สิบสามจ้ะ
แม่สายฝนจะเปิดไว้เท่าไหร่แม่
สิเปิดไว้สองแสนสองจ้ะ
สองแสนสองหมื่นเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดมักไว้ไงมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยย่างหนา
แข้งขาใหญ่ดีโพด
ตำหนิบ่มีเนาะแม่
บ่มีตำหนิตีคนจักหม่องจ้ะ
ตัวนี้บ่มีตำหนิตัวนี้ประกันตำหนิว่าซั่นแล้วว่า ตัวใหญ่
<laughs> ใหญ่
สองแสนเท่าไหร่ก่อนแม่
สองแสนสองจ้ะ
สองแสนสองหมื่น
จ้ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้า ครับโทรมาหาเรามาต่อรองกับเราโลด มาเบิ่งตัวจริงได้ครับหางเราก็งามงาม
จ้ะต่อ
ย่างหนาตัวเนี่ยไปเบิ่งโค้มสุดท้ายบัด มาเบิ่งโค้มสุดท้ายบัดเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นควายแม่ลูก
ลูกแม่ลูกดีโพด
ตัวเมียคือกัน
อืม
แล้วซื้อวางไหนแม่
ชื่อแม่วันทอง
แม่วันทองความสูงแล้วเดี๋ยวครับ
ความสูงแล้วร้อยสี่สิบสองจ้ะ
ร้อยสี่สิบสองเนาะ
รับประกันร้อยสี่สิบสอง
ครับ เป็นควายแม่ลูกตอนนี้ใส่บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดได้ หกเดือนกว่าแล้วจ้ะสิเข้าเจ็ดเดือนแล้ว
ตัวนี้รับประกันท้อง
รับประกันจ้ะ
รับประกันท้องเลยตัวนี้เพราะว่ามัน ท้องใหญ่เติบแล้ว
<laughs> ท้องหยุดแล้ว
ครับ บิ๊กเบิร์ด อันนี้ลูกสาวเรา
จ้ะ ลูกสาวเรา
ลูกสาวเราสายใดแม่เนี่ย
สายอันอันเพชรสำยาง ลูกบักเพชรสำยางเห็นไหมสายอุดรน่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นสายเหมือนบักเพชรซ้ำยางนี่เป็นสายของพ่อบุญเนาะ
จ้าพ่อบุญ
เป็นสายเพชรอุดร
จ้าเพชรอุดร
ไปหูฟ้อนล้ำเพราะว่ามันเป็นสายเพชรอุดรไว้ผูตัวนั้น
<laughs> จ้า
แต่ว่าเราบ่ทันออกใบ ไปหูฟ้อนล้ำยังสวยเลย
<laughs>
ได้ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกเขาติจ้ะ
ครับ
น้องโยกได้ จากเดือนแล้วหึ ได้ปีกว่าแล้วด้วย
ปีกว่าสูงเท่าไหร่ครับ
จ้ะ สูงเท่าไหร่บูบ่ได้วัดจ้ะ มาถ้าสนใจมาวัดเอาเองโลด
ร้อย ร้อยยี่สิบกว่านี่เลยเนาะ
<laughs> ร้อยยี่สิบกว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละจ้ะ หรือสั้นก็สิ
แม่แม่เราสูงเท่าไหร่ก่อน
ร้อยสี่สิบสองจ้ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสองท้องบิ๊กเบิร์ด
จ้ะ
ซื้อสองได้สาม
จ้ะหกเดือนเจ็ดเดือนที่เข้าแล้วละแม่เขา
ครับ แม่อีหยังก่อนเนี่ยแม่ใบเฟิร์นเฟิร์นคือว่าแม่หยังก่อน
แม่ทองวัน
เนี่ย
แม่วัน เออ แม่วันทองติสันว่าหั่นแม่หยังอยู่ไหนหั่นน่ะ
แม่ใบเฟิร์น
แม่ใบเฟิร์นติแม่ใบเฟิร์นมันโสพุ่นดัวเอาใบเฟิร์นใบเฟิร์นเอา
แม่ใบเฟิร์นเนาะ
อืม
ย่างหนาตัวนี้ก็ได้
เนาะ
ลองได้ หกเดือนแล้ว
แม่ใบเฟิร์นน้องหยกอะนะ
มีตำหนิบ่แม่
บ่มีตำหนิจักหม่องควายตัวเนี่ย
ความสูงแล้วก็มาตรฐาน
เล็บก็งาม
แข้งขาดีเบิด
เล็บงาม เล็บหน้าเล็บงามดี ลูกสาวเขาก็สวย
ลูกสาวใบหูฟ้อนล้ำยังงามเนี่ย
<laughs>
แม่ใบเฟิร์นกับน้องหยกที่เปิดไว้เท่าไหร่แม่
ที่เปิดไว้สามสิบห้าจ้ะ
สามแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นจ้ะ
ครับสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงมา วัดเอาเด้อตัวลูกเนี่ย
<laughs> ร้อยยี่สิบกว่าอยู่ดอก
เบอร์โทรศัพท์อีกนะแม่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้า ครับมักโค้มใดมักตัวใดก็มาเบิ่งมา ต่อรองกับแม่อ้อยได้ วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า